สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันในจากกันน้องเคท
โอ้ยบาดสิท้ายก็ร้อนกดท้ายโลดเลยบ่ทันตั้งท่าอยู่
<laughs> ใช่ปะ
อืม
มันอะไรอย่างนี้นี่
กินล้วนหมู่ โอ้มื้อนี้มื้อนี้ดีใจได้ยืนบอกกับดารา
เออขอค้ากันนี่ดีเลย
ฮะ
ขอค้ากันนี่ดี
ไม่ก็คุยเรื่องการเรื่องงานการแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ผมเออมันก็บอกอยู่ ขอค้ากันนี่ดีอันถ้าจะเห็นกันแล้วมาบอกกันได้ไหม
เออแม่แวะหยัง
อันนี้จะล่ะยืนบอกกันบักเงาหนึ่งเพื่อ บักโดน
ก็บ่ได้คุยเล่นคุยหัวก็คุย
เราหูยูว่าคุยธุระ
เป็นการเป็นงาน
วันนี้ก็ดีใจนะคะวันนี้มี มีแฟนคลับนะเพิ่นมาหา
อืม
ไปหาเรื่องเฮ็ดแต่เพิ่นโทรมาถามว่าบ้านอยู่ไสว่าซั่นเพิ่นบ่บอกความได้ว่าเพิ่นสิมา เคยอยู่มื้อนี้เฮาอยู่เฮียน เพิ่นมาแต่ไส
มาแต่มุกดาหารมั้งจะไปกรุงเทพ
อ๋อแล้วมันเป็นคนมุกบ่
หึ น่าสิแม่น
วันนี้เราดีใจนะคะว่าเราได้เจอดารามาหาถึงที่เลยเราโดยที่เราไม่ต้องไป ไปแบบว่าจังไดล่ะ
เลาแสดงเป็นหยังเกาะ
เอานี่ในอันสารวัตร
เพราะว่าอันเพราะว่าอันนี้บ่ได้เบิ่ง ที วี แหมก็เลยอั่น
อ๋อ
บ่อั่นบ่บ่รู้จักเลาปานใดก็เลยเข้าไป search เบิ่งก็จั่งจำได้
แล้วก็มีความดีใจนะคะเพราะว่าเราอยู่บ้านแล้วก็ได้เห็นดาราแล้วก็ดีใจนิดนึง
อืม
แอบดีใจ มันแสดงเป็นอะไรไงเป็นผู้กองก้องภพในอันสารวัตรไงนะ
อืม
ไปเห็นเห็นเห็นหนามาแสดงเป็นบนใดจังหนูมาคือคนนี้
เลานางอยู่ร้านปะรุนางกุ้งหนังอะ
เออแล้วนางก็มาแล้วก็ใช้เมียแล้วก็ เรียนเท่าจารย์อยู่เพิ่นไปไต้หวันด้วยล่ะเพิ่นนั่งอยู่หัน
ว่าหั่นล่ะ
วันนี้ก็ดีใจมากนะคะวันนี้โอ๊ย ยิ้มมาหุ เมื่อกี้โพดอันอันในพิมพ์ตัวหนังสือก็บ่ถือ มันจะไอ กินอันนั้นน้ำพีรักปวดหัวเลย เที่ยงยังอ่ะ
เสียงรถ
วันนี้ เรามีข่าวดีจะบอกนะคะว่าบะแซบ วันนี้เราได้
เอามากันถือเหรียญชนะไหม เอาคืนมา
<laughs> วันนี้ เราได้ของขวัญ ของขวัญปีใหม่ชิ้นแรกนะคะ มีคนซื้อให้
ผู้ใด
แค่นี้แหละ
นี่ทวดบ่
ตอนแรกเขาไปร้านทองมาอยากได้ มันที่นี่ เออเอาเอาแต่แรกๆเลยไอไปซื้อของให้แม่กับน้องเออ
อืม
วันที่นี่หนูไปน้ำเหล้า ไปเห็นเงินกำไรแขนแล้วอยากได้ เอาไปมาเพิ่นนี่เลยซื้อให้
อืม
อืม
ให้ต่อไป
นั่นแหละ นั่นแหละ
ให้ต่อไป
นั่นแหละ
บอกยากขึ้นเก่าซั่นน่ะ
งานได้แล้วกับหมองงานเก่าๆ
เออก็เอาส่ำนั้นพอบ่ต้องเอาอีก
ถ้าเราได้แล้วเราก็จะมองยากนิดนึงนะคะ
เว้ายากโลด
ซื้อหยังให้ซื้อแหวนนี่บ่
หึ
ซื้อแหวนนี่บ่ให้
เซาซื้อแล้วคันบอกยาก
นี่บ่
อิหยัง
นี่บ่อันซื้อให้มื้อนี้
บ่ เป็นหยังคือมักอันนี้เอ้า
บ่รู้ค่ะ มันเป็นแบบว่าจั่งใดล่ะเราเข้า
เดี๋ยวเราต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงชอบอันนี้
เข้าไปในร้านปึ๊บมันเหลียวไปเพราะว่าในใจในใจคิดคิดว่าเออคันเข้าไปคันสิซื้อคือต้องซื้อเครื่องสลึงกับหนึ่งสลึงแค่นั้น
อืม
พอเหลียวเข้าไปปึ๊บ ในใจมันคิดแล้วไงว่าเราบ่ทันได้มีกำไลแขนเราอยากได้
อืมโอ้อันนี้เป็นเป็นเส้นแรกบ่
เพราะว่า เพราะว่าแหวนกับสร้อยเรามีแล้วเราอยากได้กำไลแขน ย่างเข้าไปปึ๊บก็เลยเหลียวไป เล็งไปไปเห็นเส้นนี้แหละ
อืม
ก็เลยว่าอยากได้เลือกไปเลือกมาไอ้ตุ้ยแล้วว่า สิซื้อให้ดอกพะนะ ก็เลยได้ซ้ำ
ใส่เบิ่งแหน่
ใส่บ่ได้กูใส่เอาเองอยู่ว่าหั้นนี่
อันนี้ใส่
เอาใส่ข้างซ้ายซะ
หึนี่บ่ของนี่บ่
บ่เป็นหยังดอก กูใส่ข้างขวามันบ่รู้สึกว่ามันใส่มันสิยามมันเหี่ยวมันจะบ่รู้สึก
อืม
เพราะว่าแค่ถนัดซ้าย งัดออกซะก่อน มันจะไม่ขาดใช่ไหม
ทือดึง
ก็ใส่มันอันนี้ก็แหน่มันสิเหี่ย
มันแน่นอยู่
มันแน่น
นี่ล่ะก็เก็บไว้ก็รักษาไว้ ก็ซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่
นั่นแล้วก็เอาไปขาย
แล้วแต่ก็ซื้อให้เราก็แล้วแต่สิเฮ็ดอิหยัง
แน่
แล้วแต่คุณสิเอาไปขายเอาไปให้ผู้ใดก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็ซื้อให้แล้วก็ก็คือให้ก็คือให้นั่นล่ะ
จะเอาไปขาย
ลางคนถามว่าคือบ่ซื้อให้ผู้นั้นผู้นี้แหน่ก็ทยอยซื้ออยู่มื้อนี้ก็ซื้อให้แม่กับน้องนำสิเอาไปให้เลากลับบ้านมื้ออื่น
ซื้อเทื่อเดียวมันก็หนักหั้นเนาะ
ยายทวดจั่งซี้นี่ก่อนกลับบ้านสิมีของขวัญเล็กน้อยให้แกอยู่กับแม่ยายจั่งซี้นะ
อิหยัง
อย่ามาอยากรู้นำเราหยัง
เอ้าก็อยากรู้แหมก็สอดรู้สอดเห็นเนาะ ก็อยากรู้นำแหม
ก็ถือว่าเป็นการ ส่ำหาเงินมานำกันเนาะถ่ายคลิปนำกัน โอ้ หลายเดือนแล้วเดะ
เออเกือบปีละ
ฮะ
เกือบปีแล้วมั้ง
อืม หกเจ็ดเดือน ซึ่งบางคลิปมันก็แบบ มีแบบว่ามีคนมาติดตามมีคนมาสนับสนุนเราจั่งซี้ เออ เราก็ เราก็ เราก็พยายามมองว่า เออ เงินนี้ที่เราได้มาเราก็ได้ ได้มาด้วยกัน แบบว่า <coughs> หลังจากที่บอสสร้างชื่อเสียงให้ในนามคู่จิ้นเนาะ ตั้งแต่นั้นมาปึ๊บ เรามาสานต่อตึ๊ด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  ถ่ายคลิปนำกันปึ๊บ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 เก็บเงินนำกัน บอกกันถ่ายคลิป เออ ถ่ายคลิปมาเด้อ ถ่ายตั้งแต่สิเด้อมาถ่ายคลิปกัน ลางเที่ยเครียดให้กันก็มีว่าบ่ถ่ายคลิปนำกัน เอาอีหลี
<laughs> ความจริง
เครียดให้เครียดให้กันได้ว่าอั่นโอ้บ่คือบ่ถ่ายคลิปนำคือบ่ถ่ายอิหยังกันจั่งซี้นะเพราะว่าอีกคนก็อาจจะมีความตั้งใจว่าเอออยากถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์นั่นนี่เด้อเพื่อที่จะสร้างรายได้ปึ๊บๆๆๆไปตามลำดับ
อ่าแล้วอีกคนหนึ่งเดี๋ยวบัด
อีกคนหนึ่งก็แล้วแต่อารมณ์ครับผมแต่ว่าเราบ่ได้หมายถึงไผเดะเราไม่ได้พูดถึงใครว่าเป็นใครแต่ว่า
หลอนโตอยู่ได้
ฮะ
หลอนโตอยู่
สิว่า ตัวไงแต่ก็ไม่เป็นไรก็ เออเราก็รับรู้ว่าน้องเป็นแบบนั้นเออเราก็รับรู้ได้เราก็พยายามปรับเปลี่ยนยังไงเรารับรู้ปึ๊บเอามาคิดปึ๊บเราสิบอกได้ดีเนาะเราสิปรับเปลี่ยนจั่งใดดีพอแล้วพอเงิน YouTube ออกปึ๊บเออเราก็แบบว่าอยากมีของขวัญหรือว่าบางสิ่งบางอย่างให้กันซึ่งบางทีก็เอาให้อยู่เรื่อยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปหรือบ่ได้ลง social อิหยังซี้นะเดี๋ยวคนที่แบบ คนที่เขาบ่หวังดีเขาอาจจะว่าบางนี้คือให้แต่ผู้นั้นผู้นี้แท้เขาอาจสิเว้าไปเราก็เออเท่ากับปล่อยผ่านตรงนี้ไป แต่ว่าเราก็คิดอยู่เสมอว่า แบบว่ารายได้หรือว่าอิหยังที่เราได้มาซี้เออเราก็แบ่งปันให้น้องบ้างซี้นะเพราะว่าเราก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังนำกันอิหยังซี้นะแม่นบ่ครับแต่ว่าถ้าบางคนอาจจะบางคนบ่ได้คิดกว้างๆหรือว่าคิดบ่ได้คิดหลายก็สิมองว่าโอ้ได้เงินเก็บไว้อย่างเดียวได้เงินเก็บอย่างเดียวบ่แบ่งไผบ่ซื้ออิหยังเลยเก็บอย่างเดียวเลยเขาสิคิดอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้คิดแบบนั้นเราก็แบ่งปันไปอย่างทีมงานประปาที่เออเพิ่นเคยดูแลเราจั่งซี้เราก็ถือว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่ด้วยอย่างงี้ก็แบ่งปันกันไป
แล้วของขวัญวันเกิดจะให้หยัง
ของขวัญวันเกิดก็อยู่ในใจนี่ล่ะ
โอ้อุตส่าห์รอถามมาว่าแม่นสิเพ้อเว้า
เราให้ด้วยความดีใจของเราเราให้ไปเราก็มีความสุขคนที่ได้รับเพิ่นก็มีความสุขก็ก็โอเคแล้วนะผมถึงว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะไม่ได้มากมูลค่าแต่ว่ามันก็เป็นน้ำใจเล็กน้อยนะผมเขาเอิ้นอิหยังวะ
อืม
ทรัพย์สินทางจิตใจอิหยังสักอย่างนี่แหละ
เป็นของขวัญแบบว่าให้จากใจ
อืม
อย่าบอกว่าวันนี้ดีใจมากเลยนะอุตส่าห์คิดลังเลอยู่ตั้งบักโดนเพิ่นนี่ล่ะสิ
แต่ว่าคนนี้เป็นคนใจร้อนเลยตัดสินใจเออซื้อก็ซื้อ
หนูนี่สิเป็นคนที่แบบว่าสิสิเอาหยังคือคิดบักโดนแต่ว่าผู้นี้ก็สิย่างมาปึ๊บเอาโลดสิจ่ายเงินให้ดอกพอซื้อแล้วปึ๊บผู้นี้ก็โอนเงินคืนให้คือเก่าสรุปก็คือได้ซื้อคือเก่า
อิหยังโอนมาตอนใด
ไม่คืออย่างตอนไปซื้อของใช่ไหม
โอ้
ไอ้ว่าเออคิดว่าอยากได้สองคู่ไอ้ก็ว่าเอาที่ไหนที่จ่ายเงินให้ดอกคู่หนึงเลย
อืม
สุดท้ายก็โอนคืนคืนแล้วคือเก่าแต่ว่ามีอันนี้แหละสิบ่โอนคืน
ก็แล้วแต่ก็ให้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะเอาเงินคืนอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราก็จะมีให้อยู่แต่ว่าเดี๋ยววันเกิดคิดจังเอาเนาะเนาะ
เอาอิหยัง
เออของขวัญปีใหม่นี่แหละเส้นไว้
ให้ผู้ใด
ให้อ่านนั่นละเส้นไว้ก่อน
ป๊าดคือดีใจวะถือว่าเป็นของขวัญชิ้นแรกเลยนะทันใด
เดี๋ยววันเกิดคิดจังเอาคิดเส้นไว้ก่อน
แค่อิหยังเอา
ใช่ห้อนสองก่อนก็ขวดน้ำมะขาม
ดีใจเหรอดีใจดีใจล่วงหน้า
สิให้อยู่แต่ว่าเดี๋ยววันเกิดคิดจั่งเอาเทื่อเดียว
โอ้ยอ้ายบ่ยากหรอกว่า
คันบ่มาก็บ่ต้องเอาแค่นั้น
เออ ถ้าเที่ยโควิดรุนแรงมาบ่ได้เฮ็ดจั่งใดอีกบัดนี้
ก็บ่ต้องเอา
ก็
มายามใดก็จั่งเอา
ไม่เป็นไร แต่ว่าเราให้ไปเราก็ให้ไปนั่นล่ะ ลางคนมองบ่ดีอะอาจก็อย่าบอกจั่งซั้นจั่งซี้เด้อครับผมก็อธิบายแล้ว เพราะว่า มันต้องมีแน่แหละคนที่คิดจั่งซั้น ว่าเราคือบ่ให้ผู้นั้นผู้นี้แหน่อิหยัง
ก็แล้วแต่เขาจะคิดเพราะว่าเราห้ามความคิดเขาไม่ได้ไง เราห้ามความคิดใครไม่ได้
คือบ่ ทำไมไม่ให้คนนั้นคนนี้ทำไมไม่ให้คนนั้นคนนี้ทำไมไม่ให้บอสทำไมไม่ให้อิหยังซี้
อืม
อั่น บอสสองคนก่อนผมกลับผมก็ อุตส่าห์มีกระเช้าอย่างดีสิไปลาเพิ่นรอบหนึ่งนะครับผมไปลามาไหว้ครับผมเราไปเราต้องไปไปด้วยดีนะครับผม
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็คือ บุคคลที่ สร้างเราขึ้นมาในโซเชียลนะครับผม ต้องใช้คำนี้เพราะว่าเพิ่นสร้างเรามาเพิ่นผลักดัน YouTube เนาะ บ่ลงคลิปนี่เพิ่นก็เพิ่นก็คุมลงคลิปเลย แต่ว่าคันมื้ออื่นนี่โอ๊ยแล้วแต่มึงปล่อยถิ้ม สิเข้าป่าก็เข้าโลด <laughs> เพราะว่าอันนี้อันนี้ก็เคยเฮ็ดงานเฮ็ดงานในบริษัทใน ในองค์กรมาเฮ็ดงานในออฟฟิศมาสองหม้องแล้ว ก็พอรู้บ้างว่า อันใดมันเป็นอันใดนะครับผม
ค่ะ
หือ
ค่ะ เอาว่าค่ะซื่อ
เอาเว้าแหน่ เก็บไว้ดีเด้อนี่
ๆสิไปขายหยังวะ
ก็คิดเอานะครับผมสมมุติสมมุติมีแฟนคลับคนหนึ่งให้ให้ของสิ่งหนึ่งเราไปเนาะแล้วถ้าเกิดมื้อหนึ่งเขาเห็นเขาเขาเขาถามหา คันคันว่า
อยากที่เอาไปขายอีหลีมานี่
บ่ก็ก็แล้วแต่ก็ก็เว้าให้ฟังซื่อซื่อ
มันอยากถ้าเอาไปขายได้เนี่ย
แฟนคลับคนนั้นเขาก็คิดว่าเอ้าคือบ่เก็บรักษาไว้อิหยังซี้นะคือเอาไปขายเราอุตส่าห์ให้ด้วยใจอิหยังเขาก็สิคิดไปเดะบัดนี้
มันบอกว่า
บ่เปรียบเทียบซื่ออันนี้บ่เกี่ยวเดะอันนี้บ่เกี่ยว
บอกว่าติ เกี่ยว
อันนี้บ่เกี่ยวเปรียบเทียบซื่อ
ไอ้ที่ว่านั่นนี่ประจำ
ไม่ก็เปรียบเทียบ
มันจะมักว่าเปรียบเทียบแล้วให้เขาคิดเอา
อืม ก็คิดเอาก็ใหญ่แล้ว
แต่เราไม่คิดเพราะว่าเราเว้าเล่นเฉย
อืม จั่งแหวนนี่ซื้อจั่งแหวนนี่ก็เลือกบักโดนนี่จั่งแหวน
ๆบุ่มบ่อะไรกันนะมึงนะ
อันนี้ อันนี้ที่สอง
ต่างคนต่างบุ่มอันนี้มึงที่สอง
มื้อเช้านี้อั่น ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นผูกแขนให้อั่นทำบุญนั่น นั่นล่ะครับผม ปีใหม่เราต้อง
โอเค
เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีนะครับผม
น้ำมันแดดแล้วนะ
โอ้ยว่าหาแดดกว่านี้แดดส่องหน้าครับท่านใกล้หน้าดำแล้ววะ
อิ่มแล้วปะ
มื้อนี้ก็ซื้ออั่นซื้อซื้อสร้อยคอกับกับแหวนให้น้องนำบ่ต้องเซอร์ไพรส์ดอกให้เป็นของขวัญ
ก็ให้โลด
ให้เป็นของขวัญนะครับผมเพราะว่า บ่เคยซื้อทองให้แม่เดะไอ้อันนี้อันนี้เป็นครั้งแรก กับของน้องนำคือกันถ้าเบิ่งมันสิว่าจั่งใด
<laughs>
ถูกแกล้งแท้คันมันบ่ได้เบิ่งคลิปนี้ แต่ว่าคันคันคันมันบ่รู้แสดงว่ามันบ่ได้เบิ่งคลิปนี้ ก็สิแกล้งเราเราก็สิแกล้งซะก่อน
คิดว่าน่าจะเบิ่งนะ
แกล้งแบบเอาให้ร้องไห้ไปเลย
ถ้าแกงหน่อยอีกเลย
อ้ายกับน้องตีด้วยกันนี่ กวนด้วยกัน ฆ่าด้วยกันอยู่เรือน
โอเคค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกมีซ้ำนี่ล่ะ
อย่าไปเที่ยวหูดซิปออกหูดซิปเข้าได้เลยนะ
บ่รู้เขียนมักเล่น ก็กับเสือกส่งเสือกอันเสือกแขนยาวเขียนมักดึง
อยู่ซื่อนะ
จักดึงเพราะหยังบ่เข้าใจคือกันแต่มันมักดึง
กลับบ้านเด้ออย่าไห้นำเด้อ อย่าไห้นำเด้อ บ่ได้มาเล่นนำอีกโดนเด้อวันที่ ประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามก็ค่อยมาใหม่
ยี่สิบสอง
แบบว่าเรามีความตั้งใจอยู่แล้วเนาะมีความตั้งใจอยู่แล้วเราต้อง มาให้ได้
แล้วมาบ่มาก็บ่ให้ของขวัญปีใหม่หยังวะ
ฮะถ่ายถ่ายคลิปอยู่ครับ ฮะ เขาสิด่าหาอิหยัง
อย่ามาอย่าสุกกันมานะ
โอ้สุดบางนี่บ่เพิ่นสิด่ามาบ่
อ้ายอยู่โอเคลงหัน อยู่ตอนไหนวะ
หึ
อยู่ตอนไหนวะ
ว่าหั้นนี่เด้
เดี๋ยวไปย้อนเบิ่งคลิปก่อนจำบ่ได้
เอาว่าหั้นนี่เด้ว่ากลับบ้านอย่าไห้เด้อ
โอ้ <laughs> เราไม่ลองหรอก ยำตาโอเคค่ะอยากคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ฮอดแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำอย่างอื่นต่อ
อ้ายต้องเฮ็ดอิหยังวะมื้อนี้
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวประกอบโปรให้ลูกชายก่อน
เครียดก็ถ่ายติล่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายอยู่ โอเคค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอก
คือจั่งฝนสิตกครึ้มๆนะ
คลิปโอ้ยเหลี่ยม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มัน
ก็บ่มีหยังหลายดอกก็มีส่ำนี้
เอ่อก็บ่มีหยังหรอกหาสาระบ่พ้อดอก เข้ามาในคลิปหนูหาสาระบ่เคยพ้อ
โอ้
มีแต่ความบ้าๆบ่
เยี่ยมตาเลย
ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ขอบคุณพี่ตุ้ยนะคะสำหัรับของขวัญปีใหม่เป็น
คร บผม สาธุ
เป็นของขวัญชิ้นแรกเลยที่ได้ในปีใหม่
เอาเว้าให้มันจบ
<laughs> ยังได้แต่ยังหัว
มันเป็นตัวตลกไง เราก็ไม่ได้หน้าตาดีไง
จ้าเดี๋ยวเอาไปพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย